สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ เอ๊ะวันนี้น้องสายัณห์จะอยู่ไหมเนาะพาลุงพรมาครับ น่าจะอยู่ครับสวัสดีครับลุงพร
อ่าสวัสดีครับ
ลุงพรสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ลุงพรพาวีระดั้มแต่งมาเยี่ยมน้องสายัณห์นะครับ
เคยพามาแต่ก่อนจนดังแล้วแท้
<laughs> ดังใหญ่แล้วครับตอนนี้น้องสายัณห์นะครับ
ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักน้องสายัณห์เลย
อ้าวยิ้มแล้วยิ้มแล้วอ่ายิ้มแล้ว <laughs> พี่ชายมาหาครับยิ้มเลย ในเจเขียวเนาะน้องสาว
จีนิดเขียว
โอ้ อลังการงานสร้าง สวัสดีครับผม โอ้
เราต้องพูดให้บอก
ดูครับโอ้โหไม่ได้มานานครับท่านผู้ชม โอ้
นี่ตัวดังตัวบาท
ตอนนี้น้องเขาเป็นเสียใหญ่แล้วนี่นะเออ เปิดอู่ใหม่ดูครับโกดัง
เคยมาตอนไม่มีใครรู้จักตอนนี้รู้จักหมดแล้ว
เออ แน่นอนแน่นอน ไหนโปรเจกต์ใหม่คันนี้บอก
ครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้ยใบเพชรน้อย
เออ
ครับ ลูกเตะตัวนี้
ขาย
อันนี้เสร็จแล้ว
ครับเลิกทำลูกเตะตัว
ขายตัวใหญ่ไปเอาตัวเล็กมาใส่
อ๋อเหลือลูกเตะ คันนี้เขาจองยัง
ไอ้ของโคราชครับ
อ๋อ
ครับ
โคราชเขาให้ทำให้ใช่ไหม
ครับเขาจ่ายเงินแล้ว
โอ้
ได้ตึ๊ดเดือดร้อนมัน
คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อัน มันห้าแสนครับ
ห้าแสน
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดทำทำขายนะครับ อืม ทำขาย
อืม
แต่นี่ราคานอกตอนที่เรายังไม่ได้รู้จักคำนวณอะไร
อ๋อ
ครับ
จะสั่งได้ห้าแสน
ครับ
โอ้โสเจริญ
อันนี้ลูกค้า อันนี้ขาดทุนเหรอ <laughs> อันนี้ลูกค้าทำให้ลูกค้าอ่าราคาพิเศษเหรอ
อันนี้
ราคาพิเศษนี่กี่บาท
อันนี้
อืม
หมดไปเท่าไหร่ สองแสนสามแสน
อืม แต่ถ้าเราทำขายนี่ราคา
ห้าแสน
ห้าแสนเนาะ อ่าห้าแสนครับท่านผู้ชม
ตอนแรกๆคำนวณยังไม่ได้
อ่าใครยัง ใครอยากได้นะครับอยากได้รถอัดฟางครับ อันนี้ก็เป็นล้อยางอีก <laughs> คูโบต้าใช่ไหม
ครับ
โอ้ช่วงล่างคูโบต้านะครับเครื่องล่ะสายัณห์
เครื่อง L สองร้อย
โอ้เครื่อง แอล สองร้อยนะครับท่านผู้ชม อืม อ่านี่ ออยของมิตซูนี่ อ้าวเขียว โอ้ ทำอะไรนะ ฮะ
เล่นกับอังเปา นี่หัวเราะตามจ้าจ้ากับพี่ก่อนจ้า
จ้าก่อน
จ้าก่อนเอ้ย
โอ้โห
จ้า นี่ จ้าก่อน
แล้วรถเนี่ยทำอะไรอ่ะ
จ้า
เช็คเหรอ
ครับ
เช็คใหม่
ครับ
โอเช็ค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 
ทำซีรอกครับตะเกรง
เอาคันนี้ไม่ใช่ขายแล้วเหรอ
ครับ ครับ
แกให้
เกมนั้นซีรอกกับตะเกรง
เอาไม่ใช่ขายแล้วเหรอ
ครับผมขายแล้ว
เอาแล้วเมื่อไหร่มาเอาไป
เขาว่าเอาไว้เกี่ยวดี ไม่มีคนขับ
อ๋อ
ส่งให้ส่งให้มาเกียวนี่คือ
ครับ
คือเจ้าของเขาอยู่ไหน
อยู่เกาหลีครับ
อ๋อ คือยังไม่กลับจากเกาหลี
ครับ
โอ้ โอ้ดีครับ
ช่วยช่วยใจ
อ่านี่ เอฟ ซี จากเกาหลีนะครับ
ช่วยใจช่าง
ไม่ธรรมดา
อืม
น้องสายัณ
ไปอีก ไปเป็น
ช่วงนี้หมดงานยังหรือเหลือแต่
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
เช็คตัวนี้
เช็ครถเกี่ยว
โอ้เช็ครถเกี่ยว มีใครสั่งมาอีกไหม
ยังเลยครับ
โอ้ ไม่ได้เจอกันนานครับทำไปกี่คันแล้วนี่ <laughs> สายัณ อายุยังน้อยนะครับโอ้โห เริ่มขยับขยับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งครับ เดี๋ยวก็เก่งครับท่านผู้ชมอันนี้อัดได้แล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
อัดแล้วก็เลยเอาล้างทำสีก่อน
อันนี้คืออะไรนะโคราชใช่ไหมลูกค้าโคราช
ครับโคราชครับ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมครับ รถอัดฟางของน้องสายัณครับสเจริญพัฒนานะครับ อืม ดูครับดูฝีมือน้องครับ
อันนี้ทำลูกเก้
อ่า
ครับ
ธรรมดาที่ไหนนี่ อันนี้เครื่องอัดฟางของ
นิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์
ทำยากนะนิวฮอลแลนด์ แต่อินเตอร์เสร็จตั้งนานแล้ว
ทำยากใช่ไหม
ครับทำยาก ไอ้คันใหญ่ก็ทำยากเราไม่เคยเล่นรถอัดฟางเนาะเราก็ไม่รู้ไอ้ตู้ไหนดีไม่ดีนะ
เราเล่นแต่รถเกี่ยวเนาะ
ครับ
ทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ครับนั่นแหละ
โอ้
เจองานใหญ่คันใหญ่ ปวดหัวหมดเลย
<laughs> สายัณอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามครับ
โอ้เพิ่งยี่สิบสามเอง ฮะ โอ้กว่าจะสามสิบครับท่านผู้ชม โอ้โหกว่าจะสามสิบนี่ไปไกลเลย
ไม่รอดก่อนเลย
ไปไกลเลยแหละ โอ้ยอายุยังน้อยครับอายุยังน้อยร้อยล้านเลยแหละ ทำเองงี้แหละ งานมันจะสอนเราเนาะ บกพร่องตรงไหนเราก็เอามาแก้
<laughs> ตัวตู้รุ่นนี้ทำยากเลย ตู้นิวทำยาก
เออ
ครับ
ดูครับบัลลังก์ เอาบัลลังก์เอาง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ
ยะ
เจ้าของแกว่าแกจะไปทำตู้เอแกว่าอนาคตจะทำตู้เอ
เออ
ครับผมก็เลยตีกรอบให้เป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้
อืม โอ้ดีดีดี ลองยังล่ะ
ครับ
ลองยัง
ลองเมื่อตอนแรกลองแล้ว
อืม
ครับลองนิดหน่อย
ลองนิดหน่อย
แล้วได้เช็คระบบเสร็จก็ก่อนจะส่งเขาก็ลองอีกรอบหนึ่ง
อืม ส่งวันไหนเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ กำลังติดฝนอยู่ครับก็เลยทำ
<laughs> อ๋อ
รถเกี่ยวด้วยก็ มาทำตัวนี้นิดๆหน่อยๆเก็บงานรอไปท้ายด้วย
อืม มีสามชาติด้วยใช่ไหม <laughs> มีแตรสามชาติด้วยไหม <laughs> โอ้แน่นอนเว้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ได้แวะมาสักที วันนั้นจะแวะ ลืมแบตสำรองอีก ต้องเตลิดกลับบ้านอีก ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่สอเจริญพัฒนาครับ อายุยังน้อยนะครับแต่ทำสร้างรถมาเป็นคันๆนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับน้องสายัณ ตั้งแต่บิวรถเกี่ยวนะครับบิว ขึ้นใหม่ ทั้งลำนะครับ ไม่ธรรมดา เครื่องอัดฟางก็จะซับซ้อนหน่อยครับ น้องก็จะถนัดไทยไปทางรถเกี่ยวนะครับ แต่ทำได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ โอ้ติ๊กเกอร์แน่นอนสอเจริญพัฒนาครับ รับอีกไหม
ครับ
ถ้ามีก็เอา
ครับ ถ้า ถ้าประมาณเดือนนี้ก็ได้ครับ ประมาณคันหนึ่ง
อืม คันหนึ่ง
ครับถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วก็ไม่ทัน
อ่า
ครับ
เอาใครสนใจนะครับมาติดต่อน้องได้เลยนะครับ รถอัดฟางครับ อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นจิ๋วบอก
ครับรุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋วแต่เครื่องอัดก็รุ่นใหญ่เนาะ
ครับ
แต่รถรุ่นจิ๋ว
ครับ
อืม
มันถ้าเทียบเท่า พี ซี หกสิบ โอ้ พี ซีเจ็ดสิบ
อืม แต่รถจิ๋ว
มันไซโซเจ็ดสิบครับตัวนี้
อ๋อ รถจิ๋วแต่เครื่องอัดก็ก้อนใหญ่เนาะ
ครับก้อนใหญ่
อืม ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสพัฒนานะครับสเจริญพัฒนาครับน้องสายัณห์ ก็ ไม่ได้มาก็นานครับหยุดถ่ายคลิปไปก็ สี่ห้าเดือนเหมือนกัน
ครับ นานไหม
<laughs> นานเหมือนกันครับ เอฟ ซี ก็ทวงติงผมมาว่า ไม่เห็นถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลย ช่วงนี้ เอฟ ซี ก็บอกว่าลงคลิปบ่อย
ครับ
ๆคลิปอะไรก็ได้ลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยวหายไป ฮะลุงพรว่ายังไงสุดยอดไหมน้องอายุยี่สิบสามปี
สุดยอดพอจง
โอ
หมดจ้
ลุงพรบอกพอดจองจองโอ้ย
จอตโน
โจตโน
เออ
จองตนอด
หน่วย
<laughs> เออเจ๊เขียวเจ๊เขียวทำหน้าที่อะไร ทุกหน้าที่เลยอ่ะ
ผู้บัญชาการ
ฮะ
เจอกัน
<laughs>
พูดถูก
ผู้บัญชาการ อะไรคนนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
ดูแลความสงบ
<laughs> ผู้คุมใช่ไหม
ดูแลความสงบ
เออนี่ผู้คุมอยู่นี่น้องชายครับ
ตรวจการตรวจการ
อืมน้องชายสายัณห์ ครอบครัวอบอุ่นดีนะครับ ไหนพ่อไปไหน
สี่โมงแล้ว
พ่อพ่อไปนาครับ
อ๋อแม่
อ่ะขอติ๊กเกอร์ได้ไหม
แม่ไปทำงานครับ
เออ
ขอติ๊กเกอร์ได้ไหมเนี่ย
ทำงานอนามัย
ขอติ๊กเกอร์
ไก่หมดยัง
ไก่
ไก่
ไก่มด
มีแต่ไก่พอ
หมด
ไก่มันเป็นกระดูก
อ่าเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมมาฝากด้วยนะครับน้องสายัณห์นะครับใครสนใจก็มาติดต่อน้องได้เลยเบอร์โทรก็ศูนย์
อ๋อนี่ถาด
เก้าสองสี่หกแปดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
ถาดอ๋อนี่
ครับผม
โอเคตามนี้เลยครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่ถาดวางมาข้างหลัง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไงคนมัดมันนั่งตรงไหน
คนมากนั่ง
คนมัดนั่งตรงโน้น